นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบนโยบาย และสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคแม่สอด ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
ที่วิทยาลัยเทคนิคแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด นายณัฐวุฒิทวีเกื้อกุลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบนโยบายและสร้างขวัญกำลังใจให้กับทางคณะครูอาจารย์ และนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด ในช่วงสถานการณ์การเฝ้าระวังผลกระทบ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอแม่สอด โดยมีนายเดโชวัฒน์ทักคุ้มผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด กล่าวต้อนรับ พร้อมนำคณะครูอาจารย์และนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคแม่สอดเข้ารับฟังนโยบายจากทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก โดยมีรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก เลขานุการนายกที่ปรึกษานายก สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเข้าร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคนิคแม่สอดเป็นสถานศึกษาเครืออาชีวศึกษาในจังหวัดตาก และเป็นสถานศึกษาเพียงแห่งเดียวที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก ซึ่งมีพื้นที่ติดชายแดนติดกับประเทศเมียนมา มีมูลค่าการค้าขายชายแดนปีละหลายหมื่นล้านบาท ขณะเดียวกัน อำเภอแม่สอดเป็นแหล่งอุตสาหกรรม และการใช้แรงงานด้านฝีมือแห่งใหม่ของประเทศ ในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบการผลิต และพัฒนากำลังคนด้านการอาชีวศึกษา จึงได้มีการเร่งการขับเคลื่อนนโยบาย ที่มุ่งเน้นการเพิ่มศักยภาพและเตรียมความพร้อมแรงงานระดับฝีมือกำลังคน เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานภายในประเทศ แต่ณปัจจุบันได้มีการเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านติดกับพื้นที่ชายแดนแม่สอด ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากมีความห่วงใยถึงอนาคตฝีมือแรงงานของประเทศ ในวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากจึงได้ลงพื้นที่มามอบนโยบายและสร้างขวัญกำลังใจให้นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ให้ทางคณะครูอาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด ได้มีขวัญและกำลังใจในการเล่าเรียนต่อยอดฝีมือแรงงาน เพื่อพัฒนาประเทศต่อไป